ทรัมป์จะขอตั้งฐานทัพสหรัฐในประเทศไทย การเจรจาด้วยกำแพงภาษีด้วยเจรจาด้วยแรงกดดันสูงสุดเขาเรียกว่า maximum pressure เนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นของสหรัฐครับเพราะถ้าเขาไม่ทำอย่างนี้เราก็ไม่ทำตามสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้ก็คือต้องการบีบเราให้เรายอมในสิ่งที่เขาต้องการเขาต้องการอะไรบ้างครับขอตั้งฐานทัพในไทย 2. ซื้ออาวุธจากสหรัฐให้มากขึ้นลดลำดับความสัมพันธ์กับจีนให้น้อยลงฉะนั้นถ้าเขาตั้งฐานทัพไว้ที่พังงาเนี่ยฉะนั้นเขาสามารถจะทำเป็นคลังอาวุธคลังแสงมันสามารถจะเชื่อมต่อ2มหาสมุทรได้ ผมอยากจะปรึกษาท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะฮะว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ได้ทราบข่าวว่าอเมริกันจะมาตั้งฐานทัพในประเทศไทยมีความรู้สึกยังไงบ้าง ส่วนตัวผมถ้าผมบอกว่าผมเคยสัมผัสฐานอเมริกันแล้วก็ เคยรู้จักฐานอเมริกันที่มาตั้งฐานอยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็เหตุผลก็คือว่าสมัยก่อนผมอยู่ลำปางก็มีฐานอเมริกันมาตั้งเป็นค่ายเรดาร์ครับ ค่ายเรดาร์อำเภอเกาะคานะเข้าเมืองลำปางมาก็จะเห็น เรดาร์จานใหญ่ๆประมาณสัก 5-6 อันนะฮะอยู่นะส่องไปทางเวียดนาม ผมก็แปลกใจว่าเขาตั้งไปทำไมครับ ก็ไปถามผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็บอกอ๋อเขามีสงครามที่เวียดนามแล้วก็มีฐานอเมริกันจำนวนมากไม่มากแล้วครับจำนวนน้อย อยู่นั่น10 กว่าคนนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมสัมผัสแล้วผมก็ไม่รู้สึกว่าอเมริกันเป็นผู้ร้ายอะไรนะฮะ แต่สำหรับคนเวียดนามลาวกัมพูชาอันนี้คือมหันตภัยนะฮะ เป็นอสุรกายนะครับเพราะเขาทิ้งระเบิดเข้าไปในเวียดนามนี้มากกว่าระเบิดที่ทิ้งลงไปในสงครามโลกที่2เองในคำว่าสงครามอินโดแปซิฟิกมันหมายถึงประเทศไทยหนึ่งในประเทศที่อยู่ในอินโดแปซิฟิก10 ประเทศที่ไปเซ็นสัญญาไว้ว่าเป็นแนวร่วมรบในอินโดแปซิฟิกโดยท่านนายกประยุทธ์ไปเซ็นไว้นะครับ สิ่งนี้เป็นอันตรภัยมหันตภัยอย่างใหญ่หลวงสำหรับประเทศไทยมันมีคำขู่จากซีกสหรัฐมาหลายครั้งนะครับเพราะว่าสหรัฐมีหัวรบนิวเคลียร์ทั้งหมด 3,748 หัว ในรายงานวันที่ 3 กันยายน 2023 แต่ ล่าสุดนี่ครับได้รายงานมาล่าสุดนะครับ 2025 เดือนกรกฎาคม ใช้ได้ประมาณ 1,770 หัวที่เหลือหมดสภาพแล้วใช้ไม่ได้ก็คือสรุปแล้วเขามีที่ประจำการคือ 1,770 หัวรัสเซียมี 5,459 หัว ก็แจ้งมาแต่ไม่บอกว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ แต่ความเป็นจริงนะผมอยากจะบอกว่ามันสร้างมา70 ปี 60 ปี 50 ปีก็แล้วแต่เนี่ยนะมันไม่ใช่มีอายุกาลนานหรอกครับมันต้องมีอายุสิครับนี่การใช้จริงๆผมไม่คิดว่าจะใช้ได้ทั้งหมดต้องมีการอัปเดตต้องมีการปรับปรุงซ่อมบำรุงนะครับฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเอามาใช้จริงๆเนี่ยประจำการนี้น่าจะได้ครึ่งหนึ่งเราตีว่ารัสเซียมี 2,000 อเมริกามี 2,000 กันแล้วกันนะฮะแล้วจีนล่ะจีนนี่สร้างใหม่เอี่ยมเลยครับ600ใหม่เอี่ยมๆฮะไม่เกิน 10-20 ปีนะฮะฉะนั้น เขาก็มีแต้มต่อแค่ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ 2,000 กับ 600 แต่ 600 นี่เพิ่มทุกๆปีปีละ100คาดว่าจะประจำการได้ 1,000 นะฮะพูดง่ายว่าเอาไว้ขู่นะครับถ้าถล่มกันจริงๆนี่ 1,000 มันเยอะไปนะฮะแต่ว่าเอาตีว่า 1,000 แล้วกัน สหรัฐมี 2,000 รัสเซียมี 2,000 จีนมี 1,000 พอแล้วสู้ได้แล้วไม่ต้องมีเยอะขนาดนั้นการที่มีหัวรบนิวเคลียร์แล้วก็มีการยั่วยุข่มขู่กันไปเนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยโลกมันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่แล้วว่ะโลกมันจะแตก ระเบิดด้วยนิวเคลียร์หรือเปล่านะอันนี้คนก็พูดกันบ่อยแล้วนะฮะแต่ผมอยากจะบอกว่ามันเกี่ยวกับไทยตรงที่ว่าทรัมป์จะขอตั้งฐานทัพสหรัฐในประเทศไทย เมื่อสักครู่ผมพูดว่ามีฐานทัพในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้มีที่เดียวที่เกาะคาลำปางนะครับมันมี8แห่งครับ นะฮะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกว่าที่ใหญ่ที่สุดก็คือที่สัตหีบหรืออู่ตะเภาผมไม่แน่ใจแต่จำได้ว่ามีหลายพันนะฮะเป็นหมื่นนะอะเป็นหมื่นขึ้นไปอะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกว่าฐานทัพอเมริกันเนี่ยถือไทยเป็นแนวหลังนะครับฉะนั้นเวลาเขาถอนทหารออกมาจากเวียดนามเนี่ยเขาก็จะมาอยู่ที่ไทยอาจจะพักร้อนหรือว่าเปลี่ยนกับเกณฑ์อะไรพวกเนี้ยก็จะมีอยู่หลายหมื่นที่ผัดไปผัดมา ทรัมป์โยนระบบนิวเคลียร์บอมเข้าไปในระบบเศรษฐกิจโลก <laughs> อันนี้สงครามนิวเคลียร์ภาษีนะครับโดยให้ไทย 36% ญี่ปุ่น 25 เกาหลี 25 อเมริกาใต้ 30 ลาว 40 อะไรพวกเนี้ยฟังจนเบื่อละแต่สิ่งที่อยากจะบอกว่าไทยเราเนี่ยจะหายนะไหมถ้าเราได้ 36 ไม่เป็นไรนะครับถ้าประเทศอื่นได้ 30 หรือ 35 หรือ 40 บราซิลได้ 50 ยุโรปได้ 30 ผมก็ว่าไม่เป็นไรนะครับเขาก็ต้องซื้ออยู่ดีทำไมเราต้องยอมเขาเนี่ยเพราะเหตุผลเดียวคือเรา ด้อยกว่า ทางด้านเทคโนโลยีเราด้อยกว่าทางด้านกำลังทหารเราด้อยกว่าทางด้านเศรษฐกิจเราด้อยทุกอย่างนะครับฉะนั้นเรากำลังเผชิญความท้าทาย จากสหรัฐตอนนี้ปัญหาของเราคือว่าสหรัฐบีบเราเนี่ยเราควรจะแก้ไขโดยการ ให้เขายอมตั้งฐานทัพไหมการเจรจาด้วยกำแพงภาษีด้วยเจรจาด้วยแรงกดดันสูงสุดเขาเรียกว่า maximum pressure เนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นของสหรัฐครับเพราะถ้าเราเขาไม่ทำอย่างนี้เราก็ไม่ทำตามเพราะมันอยู่ที่ผิดที่เราด้วยนะครับว่าเราไม่เคยใส่ใจเขาเลยเราขึ้นภาษีเขามากมายนะครับ กีดกันมากมายนะครับไม่ให้เขาเข้ามาแล้วเรายังขอสิทธิพิเศษทางการค้า GSP จำได้ไหมฮะสมัยก่อนเนี่ย สามารถส่งเข้าไปในอเมริกาโดย 0% เงินเราก็ขอสิทธิพิเศษในฐานะประเทศยากจนตอนหลังเขาปลดเราออกจาก GSP เพราะว่าเราร่ำรวยแล้วไม่ควรจะได้สิทธิพิเศษนั้นๆนะครับฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้ก็คือต้องการบีบเราให้เรายอมในสิ่งที่เขาต้องการเขาต้องการอะไรบ้างครับ 1. การขอตั้งฐานทัพในไทย 2. ซื้ออาวุธจากสหรัฐให้มากขึ้นลดลำดับความสัมพันธ์กับจีนให้น้อยลงไม่ให้ซื้ออาวุธจีน 3. ให้ใช้ระบบดอลลาร์พูดง่ายๆ ตะกร้าเงินสำรองดอลลาร์ให้เยอะๆซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมาสำรองไว้ แลกเปลี่ยนเงินตราสหรัฐก็เป็นหลักอย่าไปใช้หยวน ข้อที่ 4 ไทยต้องออกจากบิด และต้องไม่เข้าร่วมในระบบการเงินบิดฟัง4ข้อแล้วถามว่าเราปฏิบัติได้กี่ข้อถ้าเป็นผมผมไม่เอาสักอย่าง แต่ว่า ถ้าพูดอย่างนั้นก็เกินไปนะฮะเอาว่าเรายอมรับบางข้อได้ไหมไทยอยู่ในระบบดอลลาร์ต่อไปโอเคนะฮะซื้ออาวุธสหรัฐมากขึ้นโอเคนะฮะ ไทยออกจากบิดและไม่ต้องร่วมชำระเงินกับบิด อันนี้ สองจิตสองใจนะตั้งฐานทัพในประเทศไทย no way ให้ตายก็ no way การตัดหรือลดความสัมพันธ์กับจีนอันนี้พอคุยผมลดความสัมพันธ์กับจีนผมก็ลดความสัมพันธ์กับสหรัฐเหมือนกันเท่ากัน <laughs> ได้ ลดจีนกับลดสหรัฐเหมือนกันคือเขาว่าลด กับจีนก็ลดกับสหรัฐด้วยก็โอเคมันต้องเท่าเทียมกันนะฮะคือเราไม่เอาตัวไปผูกกับสหรัฐฝั่งเดียวแล้วบอกจีนเป็นศัตรูอย่างนี้ไม่เอาแต่ถ้าบอกเฮ้ยสหรัฐอยากให้คุณลดความสัมพันธ์กับจีนผมก็ลดความสัมพันธ์จีนไม่ต้องค้าขายเขาเยอะก็ได้ผมก็ไม่ค้าขายคุณเยอะเหมือนกันเพราะอยู่ค้าขายคุณเยอะมากๆผมก็โดนคนกดขี่ไง อันนี้หลักการที่ผมว่าเฮ้ยถ้าเป็นผู้นำที่ฉลาดถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมก็คิดแบบเนี้ย เราต้องยื่นข้อเสนอเหมือนกันเพราะเราก็ไม่ใช่ไม่สำคัญนะครับเราสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะฮะในอินโดแปซิฟิกเนี่ย ถามว่าฟิลิปปินส์เปรียบเทียบกับประเทศฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่มีความสำคัญไหมสำคัญอย่างยิ่งนะฮะสำหรับสหรัฐเพราะเป็นอดีตเมืองขึ้นสหรัฐแล้วก็มีฐานทัพสหรัฐอยู่4แห่งเพิ่มเป็น6แห่งแล้วตอนนี้เราจะเพิ่มเป็น8แห่งนะฮะเป็นตัวห่วงโซ่ chain อันที่2นะฮะ กับจีนนะฮะปิดล้อมจีนนะฮะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกว่าเขาให้ภาษีที่ฟิลิปปินส์ 17% แล้วยังเพิ่มเป็น 20 แหมให้ไป 17 แล้วยังเพิ่มเป็น 20 น่าเกลียดมาก สิงคโปร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นสิงคโปร์ก็เป็นคนเชื้อสายจีนทั้งนั้นนะฮะแต่สิงคโปร์เนี่ยถามว่าในใจเขารักสหรัฐไหมไม่รักหรอกครับแต่ว่าเขาเป็นพ่อค้าไงพ่อค้าคือมีหลักการว่าลูกค้าอยากได้อะไรเราต้องให้เขา customer is the king is the god ให้เขาไป ในเมื่อสิงคโปร์เป็นพ่อค้าก็ให้เขาไป ฐานซ่อมบำรุงแต่เขาไม่ได้มีทหารในสิงคโปร์ว่าสิงคโปร์ไม่มีที่ดินให้อยู่หรอกครับ ฉะนั้นเขาสามารถเข้าไปใช้ฐานซ่อมบำรุงมีทหารช่างนิดหน่อยก็โอเคอยู่ที่ประจำการที่ฐานทัพของสิงคโปร์นะครับเพื่อไปเอารถเอาเรือไปจอดบ้างอะไรไปซ่อมบ้างก็โอเค การเจรจาสหรัฐเนี่ยผมกำลังคิดว่าเขายื่นข้อเสนอมาอย่างนี้การตั้งฐานทัพในพังงาเนี่ย ถ้าเทียบกับสิงคโปร์เนี่ยสิงคโปร์มันตั้งไม่ได้ครับมันไม่มีพื้นที่นะฮะฟิลิปปินส์มีอยู่แล้วครับ6แห่งตอนนี้ฉะนั้นถ้าเขามีที่ประเทศไทยอีกแห่งหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้ chain เขาดีขึ้นในการเชื่อมอินโดแปซิฟิกสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ฉะนั้นเขาเราจะบีบเราหน้าตาฉีกเลยเพราะเหตุผลก็คือมหาสมุทรอินเดีย มหาสมุทรแปซิฟิก มันจะไปมาหาสู่กันมันต้องผ่านช่องแคบมาลากาแล้วชันช่องแคบมาลากาเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนของจีนสิงคโปร์มันเล็กเกินไปมาเลเซียก็ไม่เหมาะ เพราะว่ามันพื้นที่มันไม่เหมาะเท่ากับไทยเพราะมันกว้างแต่ประเทศไทยมันแคบนิดเดียวการเคลื่อนทัพจากซ้ายไปขวามันง่ายกว่าฉะนั้นถ้าเขาตั้งฐานทัพไว้ที่พังงาเนี่ยแล้วเขาสามารถจะข้ามฝั่งไปที่อ่าวไทยในทางบกเนี่ยมันมีสองฝั่งไงในการเชื่อมต่อคือแลนด์บริดจ์นั่นแหละฉะนั้นเขาสามารถจะทำเป็นคลังอาวุธ ทำเป็น คลังแสง คลังน้ำมันพลังงานที่ซ่อมมันสามารถจะเชื่อมต่อ2มหาสมุทรได้นี่แหละครับคือหัวใจที่สำคัญที่สุด ถามว่าประเทศไทยมีอยู่จุดยุทธศาสตร์ที่สุดยอดในโลกไหมใช่ในเมื่อมันเป็นจุดสุดยอดของยุทธศาสตร์มันก็คือจุดอ่อนทางยุทธศาสตร์เหมือนกันเพราะมันจะโดนโจมตีโดยทั้งสองฝั่งถามว่าถ้ามีฐานทัพอเมริกันตั้งอยู่มีฐานทัพอากาศมี F-22 มี F-35 มีเรือดำน้ำมี เรือ ฟริเกตเรือดิสทรอยเออร์ แล้วจีนจะทำยังไงถ้าเกิดสงคราม เขาต้องยึดประเทศไทยอันดับแรกเลยครับเขาต้องถล่มประเทศไทยอันดับแรกเลยครับ เพราะมันเป็นหอกทิ่มเขาเลยครับยังร้ายกว่าไต้หวันอีกนะครับเพราะเหตุผลก็คือไต้หวันมันใกล้นิดเดียว นะฮะมันจัดการง่ายแต่ไทยนี่มันยากกว่ามันใหญ่กว่าแล้วก็มันอยู่ไกลกว่าฉะนั้นการกำจัดฐานทัพอเมริกันในประเทศไทยเนี่ย มันต้องยึดประเทศไทยให้ได้ก่อนแล้วถึงจะกำจัดฐานทัพได้ง่ายมันต้องผ่านลงมาไงฮะกว่าจะถึงอ่าวไทยกว่าจะถึงทะเลอันดามันคือเขาต้องการคุมอันดามันและคุมฝั่งอ่าวไทยโดยกองทัพเดียวเห็นไหมฮะถ้าเราคิดว่าถ้าเราไม่ยอม การเจรจาหากเรายอมให้สหรัฐตั้งฐานทัพในไทยกองทัพไทยจะอยู่ภายใต้การบัญชาการของกองทัพสหรัฐที่เรียกว่า United States Indo-Pacific Command พูดง่ายเราเป็นลูกน้องเขาอะจริงหรือเปล่าไม่น่านะเราไม่น่าอยู่ในคอมมานด์เขานะเขาคุณจะตั้งฐานทัพคุณก็ตั้งไปดิแล้วคุณจะมาสั่งผมได้ยังไงนะแต่ผมถามว่าถ้าเขาตั้งจริงๆเขาสั่งคุณได้ไหมผมว่าสั่งได้เพราะเหตุผลก็คือว่าคุณไม่ทำตามผมก็บอมคุณเลย ฉะนั้นผมก็บอกว่าคุณต้องทำตามผมคุณจะห้ามไปอยู่ฝั่งจีนก็พูดง่ายๆถ้าเขาตั้งฐานทัพเมื่อไหร่คุณมาอยู่ฝั่งสหรัฐทันทีแล้วจีนก็จะเป็นศัตรูคุณทันทีนะฮะแล้วจะเลิกค้าขายคุณทันที เพราะเหตุผลก็คือคุณเป็นศัตรูไงเขาจะค้าขายได้ยังไงเขาก็จะย้ายฐานการผลิตย้ายฐานทุกอย่างออกหมดแล้วเขาจะตั้งนู่นเลยฮะปืนใหญ่เครื่องบินนะฮะ หรือแม้กระทั่งฐานทัพเรือที่เรียมเนี่ยเขาก็ต้องให้ยึดให้ได้แล้วเขาจะเอาจริงนะครับตอนนี้ในเมื่อสหรัฐตั้งฐานทัพในอาเซียนได้เนี่ยเขาจะตั้งฐานทัพนี่อ่าวไทยตรงที่เรือท่าเรือเรียมแน่นอนฉะนั้นผมก็คิดว่ากัมพูชาไม่รอด กัมพูชานี่เขาจะเอาเมื่อไหร่ก็ได้ครับเพียงแต่ว่าเขาไม่รู้สึกว่าอยากไปประจันหน้ากันมันก็เลยไม่สนใจนะฮะไม่เอาจริงเอาจังนะแต่ถ้ามีฐานทัพอเมริกันในประเทศไทยเมื่อไหร่เนี่ยฐานทัพเรือเรียมเกิดขึ้นทันทีและจะประจันหน้ากับฐานทัพของอเมริกันแน่นอนเพราะมันเป็นยุทธศาสตร์ไง เหมือนเอาหมากเนี่ยหมากดำวางไว้ตรงนี้ หมากขาวก็ต้องมา ประกบทันทีแต่ถ้าไม่มีหมากดำเขาก็ไม่มาหรอกครับ แล้วทะเลจีนใต้เป็นอะไรไหมเป็นขุมทรัพย์อันที่หนึ่งเป็นเขตอิทธิพลอันที่สองเป็นสิ่งที่ชี้เป็นชี้ตายของสงครามอินโดแปซิฟิกการที่มีฐานทัพอเมริกาในอ่าวไทยหรือในทะเลอันดามันเนี่ยมันเหมือนกับเอามีดมาจ่อคอหอยเขาอะไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้ามีเมื่อไหร่ก็มีดจ่อคอหอยก็แปลว่าเขาก็ต้องเอามีดอีกอันนึงมากันไว้แล้วเขาจะต้องสร้างฐานทัพขึ้นมาในทะเลจีนใต้ แล้วก็มีแน่นอนครับว่าที่ท่าเรือเรียมกัมพูชาต้องมีแน่นอนเพราะว่ามันเป็นฐานซ่อมบำรุงเนาะไม่สามารถอยู่ในทะเลตลอดเวลาเนาะมันต้องขึ้นบก แล้วต้องมีฐานใหญ่เนาะมันจะฐานในทะเลมันฐานเล็กไง ตอนนี้เขามีฐานทัพในทะเลจีนใต้อยู่6แห่งนะครับ จีนไม่ใช่ไม่มีนะครับแต่มันเป็นฐานเล็กนะฮะเพราะมันมีพื้นที่เล็กนะฮะมันไม่มีพื้นที่กว้างนะฮะมันเป็นแค่เกาะเล็กๆนะฮะอยู่6แห่งนะฮะส่วนในพื้นแผ่นดินใหญ่ก็มีที่ไหหลำนะฮะดังนั้นการที่เขามีที่ท่าเรือเรียมที่กัมพูชาก็จะช่วยให้การรบเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับถ้าเราไม่ยอมสหรัฐโดยหายไปสร้างความสัมพันธ์กับโครงสร้างระเบียบโลกใหม่ภายใต้การนำของจีนรัสเซียบิด เซี่ยงไฮ้ Cooperation กลุ่ม Global South เราจะเผชิญอะไรเราจะเผชิญกับความวุ่นวายแทรกแซงการเมืองจากภายนอก CIA FBI ตัวป่วนตัวร้ายทั้งหลายก็จะเข้ามาล้มระบบ regime change เปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร